ณหมู่บ้านกลางป่าสาละวินหมู่หนึ่งชาวบ้านมีประมาณเจ็ดหลังคาเรือนประกอบอาชีพปลูกข้าวไร่ปลูกพืชผักหาของป่าและบางคนก็เป็นพรานเที่ยวเสาะหาล่าสัตว์เพื่อการดำรงชีพ พบค่ำวันหนึ่งพรานขี้เมาสองคนคือตาเลกับตาตะแปชวนกันไปนั่งห้างซุ่มยิงเก้งกวางและหมูป่าที่มักจะพากันมาหากินดินโป่งและน้ำที่ลำห้วยลำห้วยแห่งนั้นชื่อว่ากรอเดคี ก่อนที่จะขึ้นห้างพรานทั้งสองดื่มเหล้ากันแล้วตั้งเครื่องเซ่นสรวงผีเจ้าป่าด้วยยามวนและเหล้าขวดหนึ่งพลางจุดธูปบนบานว่า ผีเจ้าป่าเอ๋ยลูกช้างขอหมูป่าตัวอ้วนๆสักตัวเถอะจะเอาไปทำกับข้าวให้ลูกเมียกินตาตะแปพูดขออย่างนี้ส่วนตาเลซึ่งดื่มหนักชักมึนเมาแล้วก็ขนองปากพูดทีเล่นทีจริงอย่างนึกสนุกว่า ผีเจ้าป่าเอ๋ยลูกช้างขอเสือตัวลายๆตัวใหญ่ๆสักตัวเถอะจะเอาหนังมันไปขายมีคนสั่งจองไว้นานแล้ว ซึ่งคำอธิษฐานขอพิเรนพิเรนนี้ผิดผีผิดป่านี้ตาตะแปไม่ได้ยินเพราะตาเลแกพูดพึมพำเบาๆ ประมาณสักสามทุ่มขณะที่ดวงจันทร์แรมโผล่ดวงส่องแสงบนยอดดอยพรานชาวบ้านทั้งสองก็ได้ยินฝูงหมูป่ากำลังมุ่งตรงมาพวกหมูป่าฝูงนี้มีสี่ห้าตัวทั้งเล็กและใหญ่ส่งเสียงกันลั่นไปไม่ระวังตัวไม่กลัวภัยใดๆทั้งสิ้น หัวหน้าจ่าฝูงของมันตัวโตมากวิ่งนำฝูงไปที่หลุมดินโป่งและเอาเขี้ยวที่งอกยาวขุดงัดดินโป่งแบ่งให้ลูกน้องกินอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์พวกตัวเล็กๆก็พากันร้องอุดอูดอิดอีดกัดกินด้วยความพึงพอใจ ตาเลกับตาตะแปซึ่งนั่งอยู่บนห้างเห็นแล้วก็พากันขยับตัวประทับปืนกระซิบบอกกันและกันว่า ตาเลคืนนี้เจ้าป่าเมตตาเราแล้วส่งหมูมาให้ห้าตัวแต่ละตัวอ้วนผีทั้งนั้น จริงด้วยตาตะแปเอ๋ยเหล้าป่าขวดหนึ่งที่เราบนไว้ก่อนขึ้นห้างช่างคุ้มค่ายิ่งนักเอาเลยเพื่อนคนละนัดคนละตัวอย่าให้พลาดนะ ตาตะแปกระซิบเบาๆตอบแล้วก็เล็งปืนอย่างใจเย็นไปที่ร่างของหมูป่าตัวที่เป็นจ่าฝูงแต่ทันใดนั้นก็มีเงาร่างใหญ่ยาวลายพร้อยอีกร่างหนึ่งปรากฏขึ้นอย่างเงียบเชียบข้างพุ่มไม้ใกล้หลุมดินโป่งมันคือเจ้าเสือโคร่งตัวมหึมาที่กำลังย่องคืบคลานเข้าหาเหยื่อคือหมูป่าฝูงนั้น การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของเจ้าป่าทำให้พรานชาวกะเหรี่ยงทั้งสองต่างชะงักใจเต้นหายเมาทันทีตัดสินใจไม่ถูกว่าจะยิงอะไรดีระหว่างหมูกับเสือลมป่าพัดวูบมากลิ่นสาบเสือโชยฟุ้งบัดดลนั้นเจ้าเสือหิวก็กระโจนพุ่งเข้าตะครุบกัดหมูตัวหนึ่งอย่างรวดเร็วจนหมูล้มลงลิ้นพลัดพลาดส่งเสียงหวีดร้องอีดอีดอย่างเจ็บปวดลั่นไปคล้ายจะขอให้เพื่อนในฝูงของมันช่วยเหลือ เสือใหญ่ตะปบเหยื่อได้แล้วก็กัดคาบที่คอกดขย่ำเพื่อหวังว่าจะให้หยุดดิ้นโดยเร็ว แต่เจ้าหมูป่าตัวนั้นมันทนทายาทไม่ยอมตายง่ายๆกรีดร้องเสียงดังพรานทั้งสองคิดเช่นเดียวกันว่าพวกหมูตัวอื่นๆในฝูงคงจะตกใจเผ่นหนีแต่กระเจิงกันไปอย่างไม่คิดชีวิต แต่ความคิดนั้นผิดคาดเพราะหาได้เป็นเช่นนั้นไม่เจ้าหมูป่าใหญ่เขี้ยวงอกงงตัวที่เป็นจ่าฝูงพุ่งพรวดเข้าขวิดกัดที่โคนขาของเจ้าเสืออย่างรุนแรงและรวดเร็วป่านสายฟ้าส่วนตัวอื่นๆที่เหลือก็วิ่งเข้ามาช่วยกันรุมกัดต่อสู้กับเสืออย่างกล้าหาญน่าฉงน เสือโคร่งกระเด็นหงายเสียหลักนอนตะแคงร้องคำรามดังโฮกโฮกในขณะที่หมูสี่ตัวก็รุมกันกัดไม่ยอมถอย เสือร้ายตั้งหลักลุกขึ้นได้ก็หมุนตัวตะปบกัดหมูอีกตัวหนึ่งจนกระเด็นล้มลงหมูที่เหลืออีกสามตัวก็ยิ่งมีอาการคล้ายเลือดเข้าตาพุ่งเข้าหาอย่างบ้าเลือดไม่กลัวตายมันเข้ารุมกัดที่ขาที่ท้องเจ้าเสือคำรามก้องส่วนเซไปมาร้องโฮกโฮกตะปบกัดอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า หมูก็ร้องเสือก็ร้องประสานกันได้ยินแล้วสยองใจมันเป็นการต่อสู้ที่ดุร้ายเพราะต่างใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน หมูป่าล้มลงไปอีกสองตัวยังคงเหลืออยู่เพียงตัวเดียวคือเจ้าตัวจ่าฝูงตัวใหญ่พรานชาวกะเหรี่ยงตะลึงแลดูลดปืนลงโดยไม่รู้ตัวตาของคนทั้งสองจ้องดูเสือบาดเจ็บกับหมูป่าประจันหน้ากันเจ้าเสือร้ายใหญ่กว่ามากแต่ขาของมันบาดเจ็บทรงตัวแทบไม่ไหวแล้วเพราะถูกกัดเป็นแผลฉกรรจ์หลายแห่งหลายที่เดินขโยกขเยกตุปัดตุเป๋ อ้าปากแยกเขี้ยวคูคำราม ส่วนหมูป่าใหญ่ก็เลือดเข้าตาสู้อย่างจนตรอกมันพุ่งเข้าใส่จนเจ้าเสือล้มลงมันกัดเข้าที่ท้องกัดสะบัดไม่ยอมปล่อยในขณะที่เสือก็กัดขย่ำมันที่ลำคอด้านหลังเช่นเดียวกันต่างฝ่ายต่างกัดแล้วสะบัดขย่ำอย่างสุดแรงเกิดเป็นภาพที่น่ากลัวจนใจสั่นหวั่นไหว ครู่ต่อมาหมูป่าใหญ่ก็แน่นิ่งมันตายอย่างสมศักดิ์ศรีในขณะที่เสือร้ายซึ่งแม้จะชนะแต่ก็ยับเยินไปทั่วร่าง ท้องเป็นแผลใหญ่เวอะหวะเลือดนองกระเสือกกระสนพยายามคืบคลานจะทรงตัวลุกขึ้นยืนแต่แล้วก็ล้มฟุบลงอีกเสียงคำรามในลำคอต่ำๆไม่ใช่เสียงข่มขู่แต่เป็นเสียงครางอย่างปวดเจ็บแสนสาหัสดวงตาสีเขียวปัดโรยรีแสดงให้รู้ว่าอาการของมันขณะนี้คงไปไม่รอดแล้วพรานเลเห็นดังนั้นก็กระซิบบอกกับพรานผู้เป็นเพื่อนซึ่งนั่งตะลึงอยู่ข้างๆว่า เจ้าเสือนั่นเอายังไงดี เออนั่นแหละลาบใหญ่ราคาแพงรีบจัดการมันก่อนเถอะ พูดบอกกันดังนั้นแล้วก็ต่างยกปืนขึ้นประทับเล็งเสือบาดเจ็บตัวนั้นคล้ายจะรู้ถึงจุดจบของมันมันแหงนหน้าขึ้นมามองบนห้างซึ่งคนทั้งสองนั่งอยู่ อ้าปากคำรามร้องขู่ดังโฮกฮึม ในขณะที่เสียงปืนก็กำปนาตขึ้นเกือบจะพร้อมกันเปรี้ยงเปรี้ยงใบหน้าที่แหงนเงยแยกเขี้ยวของมันฟุบฟาดลงกับพื้นดิน ดับดิ้นสิ้นใจในทันทีลูกปืนสองนัดนั้นเจาะเข้าที่หัวของมันอย่างแม่นยำสิ้นเสียงปืนป่าก็เงียบกริบไปทั้งหมดทั้งสิ้นเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นดังตึกตึก พรานกะเหรี่ยงบ้านกรอเดคีทั้งสองวางปืนลงถอนหายใจยาวมองลงไปยังพื้นดินเบื้องล่างเห็นเสือใหญ่และหมูป่านอนตายอยู่เกลื่อนดิน ข้าฝันไปหรือเปล่าวะนี่น่ากลัวเหลือเกินตาเลพูดเสียงสั่นเมื่อเห็นภาพของเสือและหมูทางเบื้องล่าง ข้าก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นหมูกับเสือสู้กันอย่างดุร้ายเช่นนี้ ตาตะแปพูดด้วยท่าทางสยองยังไม่หาย ดวงจันทร์ลอยดวงคล้อยไปทางขอบฟ้าทิศตะวันตกแสงของมันถูกยอดไม้สูงใหญ่กั้นบังทำให้ป่าบริเวณนั้นค่อยๆมืดมนอนธการพรานทั้งสองอ้าปากหาวด้วยความง่วง เอนตัวลงนอนตัวงอเบียดกันอยู่บนห้างดึกดื่นเดือนคล้อยน้ำค้างพร่างพรมอย่าเยือกเย็นหนาวจนตัวสั่น เคลิ้มหลับไปได้ไม่นานก็ต้องผวาตื่นอีกเพราะได้ยินเสียงคำรามเบาๆดังแว่วมาทางเบื้องล่างพวกเขายันตัวก้มลงมองดูได้เห็นภาพที่สุดแสนจะพิศวงจนขนลุกซู่ไปทั่วร่างเพราะเสือตัวนั้นที่เขาคิดว่ามันตายมันกลับฟื้นลุกขึ้นมาทำตาวาววาวกวัดแกว่งหางยาวลายไปมาแล้วก็ก้าวเดินช้าๆลับหายเข้าไปในพุ่มไม้ได้อีกครั้งราวกับว่ามันไม่ได้เป็นอะไรเลยเสียงคำรามของมันยังคงดังแว่วมาในป่ามืดพรานทั้งสองใจเต้นระทึกตัวสั่นสะท้าน ไม่เพียงแค่นั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้บังเกิดขึ้นอีกนั่นคือหมูป่าห้าตัวที่นอนตายแน่นิ่งอยู่ก็ต่างพากันค่อยๆลุกขึ้นร้องอุดอูดอิดอีดแล้วเดินตามกันลับหายไปในพุ่มไม้ อะไรกันเนี่ยอะไรกันตาตะแปอุทานลั่นอกสั่นขวัญหายส่วนตาเลนั้นพูดไม่ออกเลยได้แต่ส่ายหน้าดวงตาเบิกโพลงด้วยความสะพรึงกลัว แล้วบัดดลนั้นสายลมป่าก็พัดดังอื้ออึงมาต้นไม้กิ่งไม้ใบไม้โยกโอนเอ็นสะบัดดังโครมครามเกลียวกราวราวกับป่าจะหักโค่นทำลายคนทั้งสองคล้ายตกอยู่ในความฝันร้ายแต่ก็ยังสู้พยายามอดทนข่มใจอยู่บนห้างจนกระทั่งรุ่งแจ้ง ครั้นพอตะวันส่องแสงจึงพากันไต่ลงจากห้างริมห้วยแห่งนั้นลงมาถึงข้างล่างแล้วก็สำรวจดูโดยรอบด้วยความหวาดหวั่นใจ เขาไม่ได้พบเห็นสิ่งใดร่องรอยของเสือและหมูที่ต่อสู้กันยังดุร้ายเมื่อคืนไม่มีให้เห็นเลย ตาเลและตาตะแปกลับคืนเข้าสู่หมู่บ้านหน้าตาท่าทางอกสั่นขวัญหายเล่าเรื่องราวที่พบเห็นให้คนในหมู่บ้านฟังด้วยความหวาดกลัวชาวบ้านได้ฟังแล้วบางคนก็เชื่อแต่บางคนก็ไม่เชื่อพูดบอกว่า ไม่น่าเป็นไปได้พวกแกสองคนเมากันหรือเปล่าจึงตาลายเห็นหมูสู้กับเสือไปอย่างนั้น ข้าไม่ได้เมาข้าเห็นจริงๆนะ ข้าไม่ได้โกหก ตาเลยืนยัน ผีป่าผีห้วยกรอเดคีหลอกข้า มัน มันมีจริงๆ ตาตะแปพูดบอกเสียงสั่นรัวแล้วจากนั้นเพียงวันเดียวทั้งตาเลและตาตะแปก็ล้มป่วยนอนซมอยู่ในบ้าน ละเมอเพ้อพกตัวสั่นงันงกอยู่แต่คำว่า ผีเสือผี หมูผี ละเมออยู่เช่นนี้หลายวันจนหมอผีในหมู่บ้านต้องเรียกขวัญอยู่นานกว่าจะหายกลับคืนเป็นปกติดังเดิม ครั้นเมื่อฟื้นไข้แล้วคนทั้งสองก็เข็ดขยาดไม่กล้าเข้าไปล่าสัตว์ในป่าริมห้วยกรอเดคีนั้นอีกเลย ต่อมาอีกเพียงเดือนเดียวก็มีเด็กหนุ่มในหมู่บ้านสองคนนิสัยกล้าหาญชวนกันไปที่ป่าริมห้วยบริเวณนั้นอีกพากันไปขัดห้างอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่งเพื่อหวังจะยิงสัตว์ที่ลงมากินน้ำกินดินโป่งซึ่งมีอยู่หลายแห่งหลายที่ตามริมห้วยนั้น เมื่อไปถึงขัดห้างกันเสร็จแล้วก็ทำตามพิธีของนายพรานซึ่งได้ศึกษาเรียนรู้สืบต่อกันมาคือวางสิ่งของเซ่นสรวงบูชาผีเจ้าป่าด้วยเหล้ายาบนโขดหินทางทิศเหนือของต้นไม้จุดธูปบอกกล่าวขออนุญาตก่อนทำการนั่งห้างซุ่มยิงสัตว์ป่าเด็กหนุ่มคนหนึ่งพูดพึมพำเบาๆว่า ข้าแต่ผีเจ้าป่าลูกขออนุญาตล่าสัตว์คืนนี้ขอเนื้อตัวใหญ่ๆสักตัวเถิดหากได้สมความปรารถนาจะสมนาคุณผีเจ้าป่าด้วยเหล้าอีกขวดหนึ่งพรานหนุ่มหัดใหม่ที่ชื่อโคะกล่าวอย่างนั้นส่วนอีกคนหนึ่งที่ไปด้วยกันก็พูดอธิษฐานขึ้นบ้างว่า ลูกขอไหว้ผีเจ้าป่าขอท่านจงโปรดเมตตาแก่ลูกด้วยลูกอยากได้กวางเขางามจะเอาเนื้อเอาหนังเอาเขาของมันไปขายหากท่านผีเจ้าป่าประทานให้จะตอบแทนด้วยเหล้าขวดหนึ่งคนที่ชื่อละอธิษฐานมุ่งหวังอย่างนี้แล้วก็พากันปีนขึ้นไปยังห้างที่ขัดไว้ทันที พอฟ้ามืดบรรยากาศในป่าริมห้วยกรอเดคีก็วังเวงสงบสงัดสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าดวงดาวพราวพรายระยิบระยับดวงจันทร์ครึ่งดวงก็ส่องแสงเยือกเย็นลงมาเสียงนกเขากู่กู่ร้องมาจากฟากห้วยค้างคาวหลายตัวโฉบเฉี่ยวบินร่อนร้องดังจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด แล้วทันใดนั้นพลันก็ได้ยินเสียงย่างเหยียบกิ่งไม้ใบไม้ดังกรอบแกรบกรอบแกรบแว่วมาในความมืดดังๆหยุดหยุดคล้ายจะค่อยๆก้าวเดินไม่ผลีผลามออกมาพรานหนุ่มทั้งสองใจเต้นต่างคนต่างยกปืนขึ้นประทับบ่าตาจ้องไปทางเสียงเดินเดินหยุดหยุดที่ใกล้เข้ามาตาไม่กระพริบ ครู่เดียวเท่านั้นก็ได้แลเห็นสิ่งที่โผล่ออกมาจากพุ่มไม้มันเป็นกวางเขางามตัวใหญ่ขนาดเท่าม้ายืนเด่นหันไปหันมาด้วยท่าทางระแวดระวังภัย เข้ามาอีกนิดเถอะเข้ามาอีกนิดเถอะพรานทั้งสองคิดในใจรอให้ได้ระยะยิงหลิ่วตาเล็งนิ้วสอดเข้าไปที่ไกปืนแล้วกลั้นลมหายใจ กวางเขางามตัวนั้นมันไม่รู้ตัวเดินใกล้เข้ามาแล้วกัดเล็มใบไม้กินอยู่เงียบๆหันสีข้างให้เป็นเป้าที่ชัดเจนยิ่งนักคนบนห้างทั้งสองไม่ปล่อยโอกาสทองให้สูญหายเขากระดิกนิ้วลั่นไกทันทีเมื่อปืนดังกวางใหญ่ก็พุ่งโผนคล้ายจะกระโจนขึ้นฟ้าส่งเสียงร้องโหยหวนสยองใจ เสียงร้องนั้นไม่ใช่เสียงกวางแต่มันดังเป็นเสียงคนมันร้องว่า โอ้ยโอ้ยเป็นเสียงคนที่ถูกปืนแล้วร่างของกวางตัวนั้นก็ทรุดฮวบลงกองกับพื้นดินดิ้นทุรนทุรายไปมาพุ่มไม้ใบไม้บริเวณนั้นหักแหลกดังโครมครามพรานหนุ่มทั้งสองสะดุ้งเฮือกตกตะลึงไม่เชื่อในเสียงที่กำลังได้ยิน ขอแกได้ยินไหมแกได้ยินไหมกวางอะไรร้องเป็นเสียงคนอย่างนั้นคนที่ชื่อละอุทานถามอย่างตื่นตระหนกแต่ยังไม่ทันที่คนชื่อโคะจะได้ตอบก็บังเกิดภาพที่ทำให้ใจหายหนักมากยิ่งขึ้นนั่นคือจู่ๆร่างกวางเขางามที่ดิ้นอยู่ก็กลับกลายเป็นร่างคนคนที่ตัวใหญ่ยาวขนาดสองสามเมตร ร้องโอย โอ้ย แล้วคืบคลานใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา แสงจันทร์ส่องให้เห็นชัด คุณพระช่วยมันเป็นผีป่าใบหน้าหัวหูของมันใหญ่โตขนาดเท่ากระบุงลูกตาโปนลุกวาวยังน่าสะพรึงกลัวมันคลานเข้ามาจนถึงใต้ต้นไม้เลือดไหลนองแดงเต็มหน้าอ้าปากสะแยะคลายเจ็บปวดพลางพูดคำรามถามว่า แกยิงข้าแกยิงข้าแกยิงข้าทำไม พูดดังนั้นแล้วมันก็ยันตัวทำท่าจะลุกขึ้นไต่ปีนขึ้นมาบนต้นไม้ พรานหนุ่มทั้งสองกลัวแทบขาดใจร้องบอกกันว่า ผีป่ามันเป็นผีป่าแล้วเสียงปืนก็แผดขึ้นดังเปรี้ยงปร้างร่างผีร้ายที่ตะกายอยู่โคนไม้หายวับไปกับตา ไม่มีใครพูดอะไรกันตัวสั่นเทาเหมือนลูกนก แล้วครู่ต่อมา มันก็ปรากฏขึ้นอีกเป็นกวางตัวเดิมตาแดงเป็นแสงไฟข้างบนหลังของมันมีผีป่าตัวใหญ่นั่งแหงนหน้าจ้องตาทะมึงถึงอย่างโกรธแค้น เจ้ากวางผีก้าวเดินเข้ามาใกล้ส่วนเจ้าผีป่าที่นั่งอยู่บนหลังก็ลุกยืนตัวของมันสูงเทียมห้างที่พรานทั้งสองนั่งอยู่มันยื่นหน้าเข้ามาเปรี้ยงเปรี้ยงพรานทั้งสองยิงปืนเข้าใส่อีกด้วยความตกใจผีป่าหายวับไปกับตาอีกขนพรานทั้งสองยิงแล้วยิงอีกจนลูกปืนหมดพอลูกปืนหมดก็สุดที่จะอดทนข่มความหวาดกลัวต่อไปได้ คนที่ชื่อโคะสติแตกปีนหนีลงจากห้างก่อนคนที่ชื่อละเห็นดังนั้นก็ตกใจปีนตามหนีลงไปด้วยเช่นเดียวกัน วิ่งตะบึงกระโจนหนีตามกันไปปากก็ร้องลั่นว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ผี ผีป่าเสียงดังลั่นเอะอะไปทั่วบริเวณเสียงดังคึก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 วิ่งตามมาทางด้านหลังหันกลับไปมองก็เห็นผีป่าขี่กวางวิ่งตามมาไม่ลดละพรานหนุ่มเคราะห์ร้ายทั้งสองวิ่งตามกันไปจนถึงหมู่บ้านร้องโวยวายจนคนแตกตื่นพากันออกไปมุงดูท่ามกลางแสงคบไฟที่เพื่อนบ้านพากันออกมาจุดส่องได้เห็นร่างของเจ้าโคะและเจ้าละนอนสิ้นสติอยู่กลางลานบ้านพอช่วยกันพยาบาลจนฟื้นแล้วมันก็ละเมอเพ้อพกพูดอยู่แต่คำว่า ผีป่าผีป่าพูดอยู่อย่างนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าตาเลกับตาตะแปซึ่งเคยประสบพบเหตุการณ์มาก่อนก็พูดขึ้นด้วยความสะดุ้งกลัวว่า นั่นเห็นไหม ข้าบอกแล้วไม่เชื่อข้าผีป่าห้วยกรอเดคีนั้นมีจริงๆ ผู้คนในหมู่บ้านได้เห็นและได้ฟังดังนั้น ก็ต่างพากันขนลุกขนพองและยอมเชื่อว่าผีป่าห้วยกรอเดคีนั้นมีอยู่จริงๆและนับตั้งแต่นั้นก็ไม่มีใครกล้าไปล่าสัตว์ใกล้ริมห้วยแห่งนั้นอีกเลย ต่อมาอีกประมาณครึ่งเดือนกองวัวต่างของส่างอุ่นเปิงได้เดินทางผ่านไปพักแรมณริมห้วยกรอเดคี ตั้งค่ายพักเสร็จแล้วก็นำวัวตัวหนึ่งบรรทุกเกลือใส่ต่างเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ซึ่งมีอยู่ประมาณเจ็ดหลังคาเรือนนั้น โอะมือโชเปอร์โอะมือโชเปอร์สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย ส่างอุ่นเปิงกับจายโพทักทาย นายหอยมีอะไรมาขาย ชาวบ้านพากันถาม มีเกลือดีจากเวียงน่านใครจะซื้อก็ได้หรือจะเอาน้ำผึ้งป่ามาแลกก็ได้สนใจก็มาดูกันเถอะส่างอุ่นเปิงบอกชาวกะเหรี่ยงหมู่นั้นก็เอาน้ำผึ้งป่ามาแลกเกลือด้วยความเต็มใจ น้ำผึ้งป่าหาได้ง่ายแต่เกลือหาได้ยากยิ่งในป่าดงแดนไกลเช่นนี้ คนไม่มีน้ำผึ้งเอาข้าวไร่มาขอแลกขอแบ่งเกลือส่างอุ่นเปิงก็ให้ แจกจ่ายกันไปมากบ้างน้อยบ้างตามแต่ของที่นำมาแลกเปลี่ยน ได้เกลือดีจากเวียงน่านครบกันทั้งเจ็ดหลังคาเรือนแล้วชาวบ้านคนหนึ่งก็ถามว่า นายฮ้อยพักแรมกันตรงไหน ริมห้วยโน้น มีน้ำใสไหลเย็นร่มรื่นดีที่ชายป่าตรงโน้น ส่างอุ่นเปิงบอกพวกเขาทุกๆคนชาวกะเหรี่ยงในหมู่บ้านครั้นได้ฟังก็ต่างพากันทำท่าทางกังวลใจพูดเตือนขึ้นว่า นายฮ้อยอย่าพักตรงนั้นย้ายมาทางฝั่งใต้ใกล้ๆหมู่บ้านของพวกเขาเถอะลำห้วยทางนี้ปลอดภัย ส่วนทางโน้นพักไม่ได้เป็นลำห้วยผีหลอน ผีอะไรหรือส่างอุ่นเปิงถามพวกเขา ผีป่านายฮ้อยน่ากลัวมากมันหลอกใครแล้วจับไข้ไปนานหกเจ็ดวันกว่าจะหายอันตรายมากทีเดียวพวกเขาในหมู่บ้านไม่มีใครกล้าไปบริเวณนั้นกันเลยแล้วชาวบ้านก็เล่าเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับตาเลตาตะแปเจ้าโคะและเจ้าละให้ส่างอุ่นเปิงได้ฟังอย่างหวังดี ส่างอุ่นเปิงก็ขอบคุณพวกเขาพูดบอกว่า แต่ปรือขอบคุณท่านทั้งหลายขอบคุณคืนนี้เราจะระวังตัว พอใกล้ค่ำส่างอุ่นเปิงกับจายโพก็กลับมาอย่างค่ายพักแรมริมห้วยกรอเดคีซึ่งชาวบ้านพูดเตือนว่ามีผีป่าดุร้ายสิงอาศัยอยู่ นายฮ้อยหนุ่มกินข้าวแล้วก็เดินถือห่อข้าวที่เหลือตรงไปยังลำห้วย วานข้าวสุกปนเศษกับข้าวลงไปพลางพูดขึ้นว่า ปูปลากุ้งหอยกบเขียดในลำห้วยทั้งหลาย เราส่างอุ่นเปิงแบ่งข้าวให้ขอให้พวกเจ้าจงมากินเถิดเขาหว่านไปพูดไปอย่างนี้และอีกส่วนหนึ่งก็โปรยลงบนพื้นดินริมห้วยพูดบอกอีกว่า มดแมลงทั้งหลายเอ่ย เราแบ่งข้าวให้ขอพวกเจ้าที่อยู่ในป่าริมห้วยนี้จงมากินเถิดพูดบอกบริจาคทานทั้งแก่สัตว์น้ำและสัตว์บกเหล่านั้นแล้ว ก็อุทิศบุญแก่ปวงรุกขเทวดาและเหล่าวิญญาณในแดนป่าแห่งนั้นด้วยความเคารพว่า บัดนี้ข้าพเจ้าส่างอุ่นเปิงได้ให้ข้าวเป็นทานแก่สัตว์น้ำและสัตว์บกทั้งหลายที่อยู่บริเวณห้วยแห่งนี้แล้วขอบุญอันเกิดจากการให้ทานนี้จงได้บังเกิดมีแก่เหล่ารุกขเทวดาและเหล่าวิญญาณในป่าแห่งนี้โดยทั่วกันเทอญ ส่างอุ่นเปิงตอกหลักมนอาคมป้องกันภัยรอบค่ายทั้งสี่ทิศแล้วก็เข้ากระโจม ทำวัดสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจนกระทั่งสองทุ่มจึงเข้านอน เขาหลับไปนานมารู้สึกตัวอีกครั้งก็เที่ยงคืนเมื่อลืมตาตื่นก็รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าสดชื่น รอบๆตัวเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของมวลดอกไม้ ชายหนุ่มลุกออกจากกระโจมไปยืนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์เห็นคนยามข้างกองไฟหลับไหลไม่รู้สึกตัวคนที่นอนอยู่ในเพิงในกระโจมก็หลับกันเงียบวัวทุกตัวก็หลับสนิทไปเช่นเดียวกัน ส่างอุ่นเปิงได้พบภาพที่น่าพิศวงรอบๆค่ายที่พักของเขากลายเป็นสวนดอกไม้ไปทั้งสิ้นทั้งๆที่เมื่อตอนกลางวันยังเป็นทุ่งหญ้าและป่าดงพงไพรแสงจันทร์งามยามดึกผุดผ่องนวลใยสาดส่องลงมาดวงดอกไม้หลากสีนานาชนิดทั้งดอกเล็กดอกใหญ่กำลังเบ่งบานราวกับอยู่ในสวนสวรรค์ เขายืนตะลึงมองรู้สึกตัวดีว่าไม่ใช่ความฝันเขาก้าวเข้าไปชิดหลักมนก้มดูดอกไม้ที่บานสะพรั่งอยู่ต่อหน้าดอกกุหลาบก็มีดอกบัวก็มีแต่เป็นต้นอยู่บนพื้นดินเป็นกลุ่มๆกอๆสูงเพียงเอว ดอกมะลิก็มีมากมายหลายหลากสีสีแดงสีเหลืองสีขาวสีน้ำเงินสีชมพูสีส้มดอกไม้ทุกชนิดทุกๆดอกมีขนาดใหญ่เท่ากับฝ่ามือที่กางออกแล้วกลิ่นหอมอบอวลทันใดนั้นก็ปรากฏร่างของหญิงสาวงดงามประหลาดดวงตางามราวกับแสงดาวสองคนเดินจูงแขนกันมาท่าทางร่าเริง มาถึงก็หยุดอยู่ชิดกับหลักมนห่างจากส่างอุ่นเปิงออกไปประมาณสองเมตรคนหนึ่งพูดยิ้มยิ้มทักทายขึ้นว่า ส่างอุ่นเปิงขอบคุณมากนะที่อุทิศบุญให้พวกเราทุกคนที่อยู่บริเวณนี้ได้รับบุญแล้วชื่นใจในความเมตตาของท่านพวกเราขอตอบแทนด้วยภาพและกลิ่นดอกไม้หอมที่บานพราวอยู่ใต้แสงจันทร์ยามดึกขณะนี้ขอให้ท่านจงอยู่ดีมีความสุขปราศจากโรคภัยคลาดแคล้วจากอันตรายทั้งปวงเถิดหญิงสาวประหลาดเอ่ยให้คำพร ขอบคุณขอบคุณมากเราก็ขอให้ท่านจงได้รับพรอันประเสริฐนี้เช่นเดียวกันส่างอุ่นเปิงตอบเธอทั้งสองแล้วต่างก็ยิ้มให้กันและกันด้วยความซาบซึ้งใจพูดกันแค่นั้นเธอทั้งสองก็หันหลังกลับพากันเดินจากไปท่ามกลางดงดอกไม้ เดินไปได้สักหน่อยหนึ่งก็หยุดหันเหลียวมายิ้มให้อีกครั้งส่างอุ่นเปิงก็ยิ้มตอบจากนั้นก็เดินห่างลับไปในดงดอกไม้ท่ามกลางแสงจันทร์พอร่างของเธอลับหายครู่ต่อมาภาพสวนดอกไม้ประหลาดก็เลือนลับไปด้วยมีเพียงกลิ่นหอมกรุ่นกระจรกระจายโชยมาทั่วบริเวณ ส่างอุ่นเปิงเดินกลับเข้าไปนอนหลับไปอย่างเป็นสุขพอหลับแล้วก็เคลิ้มฝันไปว่าตัวเองนอนอยู่กลางดงดอกไม้จนกระทั่งตีสี่ก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นเขาสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาส่งความรักความปรารถนาดีจากดวงใจแผ่ไปให้ปวงรุกขเทวาและสรรพสัตว์ทั้งหลายมิได้มีประมาณ รุ่งแจ้งชาวบ้านหลายคนได้พากันมาซักถาม นายฮ้อยเมื่อคืนที่ผ่านมาพวกผีป่าห้วยกรอเดคีมาหลอกหลอนทำร้ายนายฮ้อยไหมพวกเขาพากันถามอย่างนี้ ไม่มีไม่มีเลยท่านทั้งหลายเราหลับสบายดีส่างอุ่นเปิงตอบแล้วเคลื่อนกองวัวต่างออกจากริมห้วยกรอเดคีห่างออกไปไกลออกไปท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเช้าที่สาดแสงลงมาจากยอดสูงบนภูดอย ปูชโกละพะเตปูชังวันทโกปฏิวันทนังผู้บูชาย่อมได้รับการบูชาตอบผู้ไหว้ย่อมได้รับการไหว้ตอบนี้เป็นพุทธภาษิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า